เอ่อเฮอนานะคะ มีนาข้าวของเรานั่นเองนะคะ นี่จะมีข้าวนี่นะคะ ประมาณนี้บรรยากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ว่าเมื่อแรงนี้ไฟของเราจะออกดีปะเนอตอนนี้เอาน้องไปตากแดดอยู่นะคะ แล้วก็เราซื้อท่อ พี วี ซี มานี่
เขาหมุนให้มันตึง
ไม่ได้เจาะ ให้มันตึง
อ๋อดูแล้วดูแล้ว
เออให้มันตึงนะเว็บ
หมุนมือนั่นแหละถูกต้องแล้ว
เราไม่ได้เจาะครับ
แล้วก่อน
ไม่ได้เจาะ
เขาไม่ได้เอาจนจนเข้าได้เข้าเข็มคือให้มัน
ให้มันตึงมือให้มันแน่น
เออให้มันตึงมือ
โอเคแล้วเยี่ยมแล้ว
เรียบร้อยแล้วนี่
เรียบร้อย
เดี๋ยวทาเบิ่งมือแรง
เรียบร้อยเป็นหนึ่งต้น ไปต้นหุ้นมาเนี่ย
เดี๋ยวต้องลองไปปักตรงไหนอีพออันนั้นไว้นะจะปักตรงเลย
มันต้องหันไปทางนี้แหละ
อันนี้เป็นเอ่อไฟประดับโซลาร์เซลล์นะคะ ก็จะออกประมาณสำนี้เนาะหุ่นๆประมาณเบาๆแบบนี้ ก็นั่งเปชมวิวแบบนาเขานะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ที่เดินยอกแยกนี่ก็คือมดกัดนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะสบายดีพี่น้องสุคูสุขนา เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะวันนี้นะคะน้องซึ่งก็อยู่ที่โคกหนองนาของเราเหมือนเดิมนะคะ แต่เมื่อนี้นี่จะทำภารกิจนะคะ ติดตั้งเอ่อโซลาร์เซลล์นะคะ ติดตั้งไฟตรงสระเนาะยามกลางคืนมาเวลาเข้ามากินหมูกระทะอยู่มุมโคกเอ่อข้างๆกันข้างหน้านี่มันจะมีมืดนะคะ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศวิธีการติดเนาะว่าเราติดเนาะเลยเนาะคือว่าเป็นการรีวิวไปในตัวด้วยกันละกันเนาะว่าเพื่อ เอฟ ซี หลายคนมาเบิ่งแล้วเอ้าเป็นแต่ซื้อมาติดอยู่บ่ในราคาซ้ำนี้ประมาณนี้เนาะอันนี้เราก็มีเปนะคะ เปนี้ซื้อมาจาก eBay นะคะ เปละห้าสิบละห้าสิบบาทเนาะแล้วก็เอามามัดใส่ต้นมะม่วง แล้วก็เสาตรงนี้นะคะกันตรงนั้นก็เป็นน้องเวีย และข้างหลังก็คือเป็นเอ่อเฮอนานะคะ มีนาข้าวของเรานั่นเองนะคะ นี่จะมีข้าวนี่นะคะ ประมาณนี้บรรยากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ว่าเมื่อแรงนี้ไฟของเราจะออกดีปะเนอตอนนี้เอาน้องไปตากแดดอยู่นะคะ แล้วก็เราซื้อท่อ พี วี ซี มานี่
อันละเท่าไหร่แม่ร้อยห้าสิบบ่ แม่ท่อนะ
สี่เมตรเหรอ
ขนาดกลางที่จริงอยากได้อย่างหนา
อ๋อขนาดกลางนะคะจริงอยากได้ย่างหนาอยู่แต่ว่าอยู่ร้านไม่มีนะคะเอ้ยบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตรงนี้นี่
เดี๋ยวแม่เจ๊นะคะ
เดี๋ยวเราจะติดกังหันลมด้วยนะคะ เป็นน้องกระต่ายเนาะเพราะว่ากระต่ายนี้เป็นปีเกิดของ
มาถ่ายรูปไป
เอ่อน้องซีนุ่นกับคุณแม่นะคะปีเถาะเนาะเดี๋ยวเอ่อถ้าเบิ่งนะว่ามีติดกังหันลมแล้วก็ติดไฟโซลาร์เซลล์เป็นไฟสนามเลยนะคะ
ครีมบอกใช้ครีมบอก
แบบว่าสว่างแบบแสบตาเลยนะ เดี๋ยวถ้าติดตามแม่ทักทาย เอฟ ซี ยัง
สวัสดีค่ะ
นี่กับน้องเวฟนะคะ
<laughs>
นี่กำลังจะ
น้องเวฟเจ๊ทักทาย เอ็กซี แล้วบ่ลูก
เดี๋ยวเวฟกำลังแบบลอง
ไม่ใช่ลูกเอานี่ออกก่อน
อ่า คุณพ่อทำอะไรคะ
ครับกำลังประกอบกังหันลมครับ
กังหันลมเนาะนี่ เบิ่งกันนะมันจะหมุนแห้งสำไหนเนาะ
ประดับ โคกหนองนาของเรา
นี่ตรงเปตรงเราซินุนหนังตรงนี้นี่เองนะคะ
นี่นี่มันจะเป็นนั่นแบบนี้ เอาตัวนี้ออก
เออ เดี๋ยวต้องลองไปปักตรงไหนอีพออันนั้นไว้นะจะปักตรงเลย
นี่ต้องหมุนด้วย มันต้องหันไปทางนู้นแหละ
อ๋อแย่จังสีเนาะนี่วิธีการติดตั้งนะคะ อีแม่ก็เป็นแต้ม
เดี๋ยวเรายังไม่มีนั้นอยู่ต้องหา ถังขยะมาถุงดำ ท่อเข้าแล้วก็ขันเข้าไป มันได้ประกบกับท่อ
นี่ เวียกับจีดุยนะคะ เลย นี่บรรยากาศดีมากน้องเวียว่าน้องเวียไม่ได้กล่าวนะคะพี่นุ่นกล่าวเอง
เออให้มันดำดำไม่ผม อ่า
จีดุย
แน่นแล้วหมุนเลยทีนี้
เลย
ให้มันตึง
หยอกเวียเลยหยอกเวียเลย
เอามือขันก่อนเอามือขันก่อนหมุนก่อน เอาเอาครีม เอาครีมมานุ่น
ได้ได้นี่แหละนี่แหละ
เอาเว็บอ่าใช้ครีมก็ได้นั่นเนี่ยครีมตัวนี้ ไม่ได้เจาะ
เขาหมุนให้มันตึง
ให้มันตึง เออให้มันตึงนะเว็บ
หมุนมือนั่นแหละถูกต้องแล้ว
เราไม่ได้เจาะครับ
ซะก่อน
ไม่ได้เจาะไม่ได้
เขาไม่ได้เอาจนจนเข้าได้เข้าเข็มคือให้มัน
ให้มันตึงมือให้มันแน่น
เออให้มันตึงมือ ทดลองสิลูก
อ้าวต้องกดเปิดตรงนั้นยัง แม่เกิดแม่กดยัง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ย
อย่าว่าได้ตัวนี้มีปัญหาน่ะ
ไฟผม พอพอ มันจะยิงเล่นตัว นี่หรือว่าอากาศขึ้นแต่นี่มันบออก
มีมีแม่นแล้ว เดี๋ยวต้องมีอะไรจักอย่างล่ะ
เขาถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยแปลว่ามันไฟมันน้อย
เออแต่ตัวนี้เนี่ยมิดเลยนี่
เออ อาจจะไม่มีไฟแล้วก็แล้วพี่แล้วก็ตั้งขึ้น
ไฟ อย่ายื้อ
ตั้งขึ้นลองดูเออมันได้ระบบ
ใส่ก็ไม่มา
เอาจับไว้เด้อจับไว้เด้อหนีไปไปจับตรงนั้น
จับยัง เดี๋ยวเอามาใส่เดี๋ยว
อย่าให้มันสูงกว่าไม้น่ะค่อยใส่เดี๋ยวเดี๋ยวทำอันนี้ก่อนเวฟมาทำตัวนี้ก่อนเอออันนี้วางไว้ก่อนครับอ่ะจับอ่ะน้องทดลองสิ
หาน็อตมา ทำก่อน เออ มันโค้งหน่อย
มันจะนั้นได้ไงตัวข้างล่างยังไม่ติดเลยรีโมทเด้คนละอันอยู่บ่
เนี่ย นี่ เอาแป้งมาด้วยนะ
อันเดียวกันนะ
แป้งเย็น
ถ้ากระติงธรรมดามันยืดหยุ่น
อ่ามันอันนี้มันอ่อนอยู่แล้วนะเขาบอกผมบอกคันลมพัดมาน่ะนะนะได้แล้วบอ
อ่า มันมันก็ยืดหยุ่นไปตามแรงลมแหละท่าน
ไป ลุงอุยมาที่เบอร์นี้เอาน้องหนึ่งสองคน
ยืดหยุ่นยืดหยุ่นตาม
ให้เด็กน้องนุ่นมาให้
ขอเดลต้า
ต้องรอให้มันชาร์จแบตก่อน
จับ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 ทำท่าจับ
ขอ
เห็น
อ่า
ต้า
แบบไฟมันอ่อน
อ่า
ต้า
เมื่อกี้ได้ผัดอ้อยุจากนู้นไปกดตัวเลย อันนี้ก็อันหนึ่ง
นี่แหละอ่าเก็บก่อน
แม่
เพื่อได้ไปคืนก่อน
โอเคแล้วเยี่ยมแล้ว
เรียบร้อยแล
เรียบร้อย้
วนี่ เดี๋ยวทาเบิ่งมือแรง
เรียบแล้วเป็นหนึ่งต้น ไปต้นหุ้นบัดนี้ อ้าว
เออ <laughs>
ยีบไปนี่เลย
นะซัดอ่ะ
นักได้เลยมีได้นัก
บ่นักไหนบ่ได้นักไหน
จับตรงๆ จับตรงๆ
เล็งเล็งหน่อยเด้อเล็งหน่อย
นะมา
มาแบบเจอฝนเลยนะคะ โซลาร์เซลล์เฮาบ่เจอแดดซ้ำ
แหกแหกฝนมาเลย
<laughs>
มาจากไหนฝนตกยามนั้น
มันบ่ปล่อยได้ละ
ได้ได้ อ่าเป็นแรงแรงโน้มถ่วง
อันนี้เราจะติดตั้ง
ไปตกแต่ง
ไฟ นะคะ ไฟตกแต่งนี่
ไปอีกลูกต่ำไป
น้องเวฟนะคะ
ว่าข้างนี้ส้นทางนี้ เออ ตีให้มันมือเวทน่ะ เออตรงมือเวทจับน่ะ
ไปก่อน
เออตรงนั้นแหละเออถูกต้อง ทำไมไม่เอา
อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้วเวฟได้แล้วตรงนั้นแหละ
เออได้แล้ว
อ่าอ่า
<laughs>
ง่ายง่ายง่ายแหละ
เออให้มันง่ายๆแหละอย่าให้มันยาก
อ่า จะทำลงมาแบบนี้ก่อน
ฝนตกพอดี
อ่า เอาลงอีกจังไหมนะเอาลงอีก
โอ้เฮาอะไรได้หนักอะไรได้
ไฟโซลาร์เซลล์ของเรา ก็เรียบร้อยแล้ว ค่ะก็นี่ บรรยากาศนะคะ ไฟโซลาร์เซลล์ที่เราติดตั้งไปตอนกลางเว็นเนาะแต่ว่าน้องก็มีปัญหาอยู่ เพราะว่าเรากดเปิดแล้วมันกระพริบกระพริบนะคะ เพราะว่าไอ้โซนหนึ่งที่ติดอยู่ตรงนู้นอ่ะ คือมันยังไม่ติดเราไม่รู้ว่าสาเหตุจากอะไร แต่ว่าอันนี้นี่คือติดแล้วนะคะก็ดีใจนะคะ แต่ว่าติดตรงที่คนแต่คนอยู่ตรงนู้นนะคะมีคนเนาะแต่ว่าอยู่ใกล้หลายประเด็นนะคะมดอยู่ตรงนี้นะคะมดกัดนะคะ ก็ในคลิปนี้ก็สำหรับก็แบบมารีวิวแล้วก็พาเบิ่งบรรยากาศการติดพร้อมนะคะ ว่าติดโซลาร์เซลล์ติดจากไหนนะคะเขาใช้ท่ออันนี้นี่ซื้อมาร้อยห้าสิบบาท อันนั้นก็เก้าร้อยกว่าบาทนะคะ รวมตัวนี้ก็จะพันนิดๆนะคะ รวมค่าส่งนู่นนั่นนี่เนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็กด subscribe ให้พร้อมนะคะ ติดตามคลิปหน้าว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรนะคะ ที่เดินยอกแยกนี่ก็คือมดกัดนะคะทุกคนนะก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ แล้วก็อยากกินอยากจะขอให้ได้กินเด้อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สบายดี บ๊ายบาย อันนี้เป็นเอ่อไฟประดับโซลาร์เซลล์นะคะ ก็จะออกประมาณส่ำนี้เนาะหุ่นๆประมาณเบาๆแบบนี้ ค่ะ ก็นั่งเปชมวิวแบบนาเขานะคะ ก็จะประมาณนี้เลย